เป็นหนทางสุดท้ายค่ะพี่น้อง ที่ชาวสวนทุเรียนต้องทำล่ะ ขุดลอกบ่อ บ่อนี่เพิ่นก็ใส่มาตลอดบ่เคยแล้งค่ะพี่น้อง ตกมาปีนี้แล้งทั่วประเทศก็ต้องเอาแมคโครมาขุดลอกบ่อให้มันลึกกว่าเก่าพี่น้อง มองมอเตอร์น้ำบ่ถึงก็เลยต้องขุดลอกหมองนี่ให้น้ำมันลึกให้น้ำมันมาโฮมอยู่หมองเดียวกันนี่พี่น้องก็ต้องลงทุนอีกล่ะ แมคโครชั่วโมงหนึ่งก็บ่แม่นถูกๆพี่น้องหมองใดมีหินเขาก็เจ้าก็บ่ไปเฮ็ดเด้ ทางคลองที่ไปเขาใส่น้ำอยู่นั่นมีแต่หินเขาเจ้าก็บ่ไปขุดให้เพราะว่าหินทั้งนั้น มันบ่คุ้มกับบูมมือตักเพิ่นปีนี้แมคโครทำงานหนักละ